คือหันัวร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสามกีแ t สเอเป็นไงบ้างโอมโอ้ยดเหนื่อยเลยครับพี่อดเหนื่อยเลยเหรอกีตีห้าเราเองโอเคยังรัดผมเปล่บอันนี้มาเป็นสองคู่แฟนกันนะฮะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเขาจะให้แฟนไปลงแทนนะเนี่ยให้อ้อนไปลงแทนใช่ไหมฮะ ค่ะ <łość> เป็นแบบว่าเห็นหน้าตาอย่างนี้ต้องเข่าเช็ดนะจ๊ะเข่าเช็ดอะไรนะแอลหลอกเช็ดไหมแอลหลอกเช็ดเดทุกคันเลยฮะเดนทุกคันใครคันนี้เช็ดไหมฮคันนี้เช็ดเช็ดด้วยเหรอเช็ดงั้นเดี๋ยวเราเช็ดสนามเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราขึ้นอินเสิร์ตนะฮะคือเช็ดไม่ได้ละ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบก,กับช่องโมโตไลฟ์ฟันสอนขับขี่รถจักรายานย,ยนต์ MRF ครับแล้ววันนี้เรากำลังจะมาสอนขับขี่รถจักรายานย,ยนต์ในรูปแบบของเบสิกของเริ้งซึ่งตามจริงผมใส่เสื้อ Yamaha มมผมก็หวังว่าจะมี Yamaha ม,ม,มาแต่วันนี้มีแต่ k าว a แต่ไม่เป็นไรคะสตอนได้เหมือนกันขี่ได้เหมือนกันะนะนี่กับเซ็์ X10 แล้วก็ในรุ่นของเซตเท 6R แล้วก็คันนี้เก่งอยู่แล้วฮะ ันนี <Okay. S 1> R15 ครับโอเคฮะสำหรับวันนี้เราก็มาแนะนำในเรื่องของทักษะการขับขี่แบบพื้นฐานนะซึ่งพื้นฐานในการขับขี่แบบเรซิง่งตรงนี้มันก็จะมีเนื้อาหาหลักๆอยู่คือแบบเอ้ยเราจะต้องเข้าโค้งตรงนี้ให้รอบไปให้ได้เออ,อน,นี่คือทุกคนก็ต้องไปเห็นแล้วใช่ไหมแต่กรณีเรซิง่งเนี่ยมีทักษะของแฮงออนใช่ไหมคือการที่เอาเข่าไปลากพื้นนั่นเองคะซึ่งในทักษะตรงนี้เราจะมาใช้ในกรณีเบสิกของสนามนั่นเองคะ เป็เอเข่าเช็คกันนะครับอย่างแรกคือเรื่องท่าทางครับท่าทางฮะวางขาตั้งปุ๊บขาขึ้นเอาขาขึ้นโอเคฮะเสร็จปุ๊บจับให้มั่นคงฮะหยอบตูดออกมาตูดหนึ่งแล้วก็ย่บตูดออกมาฮะห,หย่บตูดออกมานี่ฮะออกมาหน,นึ่งตูดปุ๊บเสร็จปุ๊บนั่งอยู่ตรงช่วงกลางๆของตัวรถนะฮะอย่านั่งตรงด้านหน้าไปให้นั่งตรงกลางรถนะฮะ แล้วก็ใช้ปลายเทา้าครับปลายเท้าจิกปลายเท้าจิกาจก,กางเขาออกกางเขาออกนี่ให้กางออกประมาณ90ิบองศาเลยครับโอเคครับโอเคฮะแล้วเราก็ขี่วนเป็นวงรีเรื่อยๆโอเคฮะแล้วก็ให้น้องเขาขี่วนเป็นวงรีฝึกไปเรื่อยๆนี่เขาก็จะเริ่มเก็ตได้แล้ว น้องคนที่กําลังขี่อยู่ตรงนี้ก็คือเด็กป้านของผมฮะอายุ15ปีก็กําลังมาขี่ตอนออกรถครั้งแรกตอน14ตอนนี้15เลยฮะพร้อมยังโอ้มันต้องขี่แล้วก็ต้องเขีน เกี่ยวกับเรื่องการเน้นในจุดเบรกของเวลาเราจะเข้าโคง้งคือเวลาเราลงสนามที่หนึ่งเนี่ยสีที่สำคัญคือการขี่ลา์ถูกต้องถ้าลายถูกปุ๊บมันก็นจะขี่ง่ายแต่ถ้าลายมันแบบว่าลายมันไม่ถูกอ่ะมันจะทังคับยากมันจะรู้สึกเหนื่อยเวลาขี่ดังนั้นการมาจุดเวลาเราเข้าสําคัญมากครับแลวเราก็ต้องมีจุดเบรกที่ดีมีคันเร่งที่ดีและเราต้องรู้ว่าอัตราส่วนในสนามนมันมีอะไรบ้างแต่นี่คือพื้นฐานที่แบบทุกคนสามารถไปจับลานแล้วก็สามารถมาขับขี่ได้นะครับ อากาศดีเมื่อกี้ก็เห็นกันไปเลยนาะก,ก็สําหรับตอนนี้ก็ขี่กันได้สนุกมากมากอันนี้คือาหาย,ยียบรถหนึ่งคน,นคโอเคโอเคคือตอนนี้เราจะไม่สอนหมอบแต่เดี๋ยวสอนเรื่องท่าก่อนอ่ะเราจะเข้าโค้งซ้ายไหนลองทําให้ดูหน่อยสิปไปโอเคไปงขาเดียวยจับไว้บ้างโอเคประมาณนี้ <Okay. S 2> <c oughs> คือตามจริงลงประมาณนี้แต่ที่สําคัญคือเรื่องหน้าหันมาตรงนี้เลย แล้วก็หันหัวมาอย่างเดียวหันหัวใช่ที่สําคัญคือหันหัวเออหันมาตรงนี้นเออแบบนั้นเลยกลางขาออกหน่อยเออหันหัวมานี่อันงี้เอออย่างนั้นเลยใช,ใช่ใช่ใช่แต่หนูจะถนัดถ้าลง,ลงจะลงแค่ประมาณนี้อ่ะลงเอาให้ชินแต่ที่มันลงประมาณนั้นนะ่ะเพราะว่าตูดยังลงน้อยไปที่สําคัญคือเราจะต้องลองขย,ยับตูดออกมาหน่อยนึงอ่ะไหนลองขย,ยับตูดให้ดูซิอ่ะโอเค คือโดยรวมคือถ้าโอเคแล้วแต่แค่ขยับตูดมาเพิ่มแล้วก็เอาให้สตยตานำเมื่อกี้ไม่ได้ใช่ข้างนี้ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะเป็นไงลงไม่สวยอ่ะทำไมทำไมถึงลงไม่สวยไม่ถนัดท่ารู้สึกว่ามันตึงๆไอ้ที่มันฝืนน่ะเพราะว่าคันเร่งอ่ะมันอยู่ที่มือหัดกับตัวเองไงไหนขยับตูดหนเออประมาณนี้แล้วก็หันหัวหันสายตามานี่เลยเออเริ่มเข้าที่แล้วมานี้เลยหันมานี่เลยเอออย่างนั้นแหละ เอาให้แค่ให้มันชินให้มันสลับชินไปเรื่อยๆเพราะขวายังน้อยคนที่ถนัดพี่ก็ไม่ถนัดตอนนี้เราแค่เน้นเรื่องสายตาหนึ่งกับเรื่องตูดหนึ่งโอเคไปลงไปคีกล้องจะการเอาสเต็ปลงเอาขาลงเลยโอเคโอ้โหสูงเท่าไหร่ครับอ้อนร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสามกิ๊กเซทเอ็กซิบ เห็นมีดราม่าของผมอ่ะของผมบอกว่าสอน160ยหกสิบรขีไม่ได้แหรอครับผมนี่รู้สึกกับเอ้ยเอาเ้วความรู้สึกเหมือนเป็นคนฆาตกรรมคนคนหนึ่งโดยที่เป็นแบบเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะไปฮรไปดูอ้อนดีกว่าเดียมโมขี่เก่งไะเนี่ย เป็นยังไงมันแทาเลยมันแปลกๆเวลามันเลี้ยวรู้สึกวิวอยู่เอาขาออกมานี่ลืมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยฉัไม่เคยขี่เองเรอเก็บเก็บเท้าเท้าอ่ะไม่เกียร์เท้ามันแบกออกนี่ขามันเลยกลางออกเก็บเมาไปนี่อยู่นี่นี่เลยเหรอไม่ใช่อย่างนั้นตอนนี้โอ้ยยังไงอย่างนี้อือแล้วรองเท้าทำไมแต่รองเท้านี้เนี่ยเท้าโคตรเจ้เลยน่ากลัวว่ะขี่รถมีคัตเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย ไม่น่ากลัวขี่ไหลไปเลยอันนี้าสาวๆซิ่งตี <S 2> <S 2> <S นอินคืออะไรตี <S <S รนอินคืออะไร,ร,ออะไ,รไหนบอกมาสิทีอออิคืออะไร <S 2> <S 2> เร็วๆตีนอินคือแทอ่นนี่โอ้โไน่นเป็นแขกคนตีนอินคือเก็บตัวแต่กับรถเหรอเก็บขาแต่ตัวไปนั่นแหละแค่นั้นอ่ะเก็บขาแต่ตัวไปทาไม ยากใช่ไหมถ้ามันไม่โมมันนั่งลำบากอ่ะไ้พกดคำเชิญซื้อน่ะจตไม่ได้ไปฮะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มกลับบ้านกันแล้วตอนนี้เน้นเรื่องสายตากับเรื่องลายให้แม่นเหมือนกับเราขี่รีบชิดไปรอบนี้ลองกว้งขึ้นหน่อยเน้นโค้งซ้ายก่อนโอเคป่ะเข้าไปลึกหน่อยแล้วเราค่อยพับชิดเส้นเนี้ยเห็นเส้นนี้ไม่อ่อนชิดเส้นนี้เราค่อยเข้าเส้นนอกเลยหรอใช่ เห็นมันต้องกว้างอย่างนี้เลยพอรถมันใหญ่ถ้าเป็นรถเล็กอะมันเข้าตรงนู้นได้พอรถมันองศาได้แต่ถ้าโค้งใหญ่อะต้องชิดเนี่ยฝูและพับเข้าไปใช่ใชหนูไปชิดนู่นเลยอะใช่พอชิดนู่นเสร็จปุ๊บมันฝืนแต่ถ้าชิดตรงเนี้มันจะไหลได้เร็วด้วยไปจัดการมันเหมือนกับไอตอนที่อ้อนขี่ใช่ไหมอ้อนจะขี่พับเข้าตรงนี้เด๋ยวตามก่อนขี่พับเข้าตรงนี้และอ้อนก็จะมาอยู่ตรงประมาณนี้ใช่ เพราะว่าอ้อเนี่ยรีชิดตรงนั้นมากไปใช่รถงเั้นต้องเข้าให้มันลึกกว่านี้และกว้างกว่านี้ลึกกว่านี้ก็คือลองดูเข้าใหม่เข้าใหม่เหมือนกับเราขี่รีบชิดไปรอบนี้ลองกว้างขึ้นหน่อยเน่งโค้งซ้ายก่อนโอเคป่ะ คลิปวอลวันนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบแล้วก็น้องๆทุกคนที่ให้ผมมาสอนในวันนี้นะฮะฝีมือดีขึ้นทุกคนนะแล้วเจอต่อไปในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปน,นนี้ก็ฝากกดไลค์กดตั้งค่ให้กับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับบายบายรับสอนขับขี่รถจักรยานยนต์สหรับผู้ที่เริ่มต้องการขับขี่ปรับพื้นฐานในการขับขี่เสริมทักษะในการขับขี่ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์เพียงแค่ คลิกเลย